สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ไอตี้เจดกลับมาอีกแล้วนะครับผมมาพร้อมกับจี้หยกสวยๆนะครับเป็นจี้หยกพระแม่กวนอิมนะครับแกะสลักงาน handmade นะครับผม detail ที่หน้านะครับที่รายละเอียดของชุดนะครับรายละเอียดต่างๆคมชัดชัดเจนนะครับงานแกะสลัก handmade นะครับชิ้นนี้ ไม่ธรรมดานะครับหยกสีขาวสลับฟ้านะครับเป็นหยกเนื้อเทียนนะครับผมความสูงของตัวหยกเนี่ยประมาณ5เซนนะครับแล้วก็ด้านกว้างอยู่ประมาณ 1.7 เซนนะ ด้านกว้างนะครับด้านกว้าง 1.7 เซนนะครับ แล้วก็ขึ้นด้วยตัวเรือนเงินนะครับเงิน 95% นะครับอันนี้ผมออกแบบเองนะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะเจาะรูด้านบนแต่ว่าเสียดายหยกครับเพราะว่าเขาแกะมางานสวยมากเลยก็เอามาขึ้นเป็นตัวเรือนเงินแทนเป็นงานจิวเวลรี่ไปนะครับผมนี่มีความอ่อนช้อยนะครับใบไม้นะครับเงินก็ขึ้นเป็น handmade นะครับใช้งานขึ้นมือเหมือนกันนะครับผมมีเพชรประดับด้านบนนะครับ ชิ้นนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 4,900 บาทนะครับนี่ให้ดูรายละเอียดชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับผมราคาอยู่ที่ 4,900 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ รายละเอียดคมชัดนะครับแกะสลักสวยนะครับชิ้นไม่หนาไม่บางจนเกินไปประมาณ 2.5 มิลนะครับผม นี่ใครสนใจชิ้นนี้นะครับสามารถทักทายมาได้นะครับผ่านทางFacebook IT Jade นะครับแล้วก็ Instagram นะครับหรือว่าเบอร์โทรเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างนะครับผมแล้วก็ใคร อยากได้หรืออยากเห็นให้ผมรีวิวอะไรนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมนะครับวันนี้ก็ลาไปแล้วนะครับสำหรับฝากไว้สำหรับเจ้าแม่กวนอิมท่านองค์นี้นะครับผมเป็นจี้นะครับ 4,900 บาทนะครับผมวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ